ไอ้
ประยุทธ์จันทร์โอชา
โอ้
I hate
มันเนี่ย
ไอ้โอ้ข้าขาที่เป็นต้น
หยุดนี่ตำรวจ
นั่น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 
สวัสดีครับ วันนี้มีเด็ก
ประยุทธ์จันทร์โอชา
ออกอาละวาดสาเหตุน่าจะเกิดมาจากการใช้
คือลือน่ะ
นาดขอให้ทุกท่านโปรดอยู่แต่ในบ้าน และสวดมนต์ภาวนาขอไม่ให้
ประยุทธ์จันทร์โอชา
อำบุกเข้ามาในบ้านของคุณ ขอบคุณครับ
เรื่องเลยนั่นทำไมเล่าเรื่อง
เอ้ยอ่านโอเอ็นดูสิน้าไม่เลย
ไอ้เดี๋ยวน้ำมันดูที่บ้านอย่าลุกมันเขาเราซิดูมัน
ไอ้หนู
ประยุทธ์จันทร์โอชา
แม่กูละเผาบ้านกูไปแล้วอ่ะ
ใครสน
อ๋อใช่ ที่กูมาที่นี่ ก็เพราะกูรู้ว่ามึงมีส่วนร่วมกับเรื่องนี้ด้วย
อย่ามาโทษกู
I hate
มันเป็นคนทำทุกอย่าง แล้วใครเป็นคนให้
I hate
พง
แมวชั่วร่วมมือกับปากเป็ดคิดร้ายกับ
ประยุทธ์จันทร์โอชาประยุทธ์จันทร์โอชา
คอปากเป็ดและแมวชั่ว
กูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
ว้ายตายแน่เลยเรา
ไม่ใช่วันนี้
ว้ายชิซุกะจังกลายเป็นอย่างนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย นี่มึงทำอะไรกับชิซุกะจังเนี่ย
สเตียรอยด์ชิซุกะอยากได้ซิลิโคนไปเสริมนมก็แค่ตอบสนองพวกกิเลสหนาเท่านั้นแหละ
เดี๋ยว นี่มึงจะเผานม อาจารย์ทั้งเป็นเลยเหรอ นั่นเพื่อนมึงนะ
ไม่เพื่อน
มึงเป็นบ้าไปแล้วหรือไง ต้องเป็นเพราะเหล้าที่มึงแดกแน่เลย มึงรู้ไหมว่าเหล้าทำให้เสีย
ความเจริญ
ยังเป็นสาเหตุของโรคมะเร็ง เห็นไหมกูฉลาด
ความรู้ ว่า